มีใครน่าสนใจบ้างคะ
พี่เห็นคนแรกนี่เควสทำ
ค่ะ
mille-feuille และในระหว่างชั้นเขาจะทำครีมทุเรียน
อ๋อ
ต้องรอดูว่าเขาจะเอาเบคอน
ค่ะ
ไปใส่ขนมอย่างไรและเบคอนจะชูรสชาติทุเรียนได้อย่างไรเพราะทุเรียนเป็นวัตถุดิบหลักอย่าลืม
ค่ะ
ครับ
เราได้เลือกจานที่ดีที่สุดเอาไว้3จานด้วยกันจานแรกเป็นของ เควสค่ะ
อันนี้เป็น mille-feuille ทุเรียน จะเอาทุเรียนไปต้มกับนม แล้วมาปั่นผสมกับครีมชีสและเนย แล้วก็ซอสเบอร์รี่เพื่อตัดรสชาติ ข้างในจะมี caramelized bacon
เฮ้ย โอ้ my god
เควส
ค่ะ
วันนี้ได้อะไร
วันนี้ได้เลือด
และจะทำอะไรคะ
ว่าจะทำเป็นเส้นพาสต้าเลือด จะเป็น red wine sauce แล้วก็หยิบเห็ดกับผักอย่างอื่นมาบ้าง น่าจะมาทำเป็นเครื่องเคียง
งั้นขอให้โชคดี
มาค่ะ
เรามาดูกันนะคะว่า3จานที่ดีที่สุดในวันนี้จะเป็นใครจานแรกเป็นของ เควสค่ะ
จริงๆก็อยากให้คนอื่นได้บ้าง ไม่ได้อยากให้ตัวเองได้ทุกวีค คาดหวังว่าน่าจะได้ส่วนเนื้ออย่างแย่ที่สุดก็น่าจะได้เครื่องใน ไม่คิดเลยว่าจะได้เลือด พอได้เลือดมา คิดอย่างเดียวก็คือน่าจะไปทำเป็นเส้นพาสต้าได้ แล้วก็ทำเป็นซอส red wine ใส่เลือดลงไปด้วย ใส่ครีมนิดนึงค่ะ วันนี้ 15 คนสุดท้ายแล้ว รู้สึกดีใจมากที่ผ่านรอบที่แล้วมาได้ จะกลับมาแก้แค้นพี่บอลแน่นอน
อะไรวะ อาหารกระป๋อง เควสครับ
ค่ะ
เป็นไงครับ
ก็จะทำเป็นวูละวองเป็นพายมีไส้หวานแล้วก็ไส้ขาว
พาย น่าสนใจ
อาหารที่โดดเด่นที่สุดจานที่2นะคะ เควสค่ะ
เควสอีกแล้ว
ความบรรลัยมาเยือนแล้ว มันเล่นผมแน่ ๆ เลย เพราะครั้งที่แล้วผมทิ้งมัน 45 นาทีมันแค้นมากเลย
อันแรกเป็น วูละวองขาว ข้างในจะมีข้าวโพด cherry tomato แอนโชวี
ครับ
มีทูน่า มีหอยกระป๋องข้างบนจะเป็น
ครับ
โฟมตะไคร้ ข้างล่างจะเป็น green bean puree ส่วนของหวานเป็นสับปะรดกระป๋อง สตรอเบอรี่ซอส
ครับ
ส่วนข้างบนจะเป็นวิปครีมที่ตีกับน้ำตาลและเกลือนิดนึง
เทสวันนี้ทำอะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้จะทำเป็น lobster sear กับซอสมิโซะ แล้วก็จะมีเป็น potato gnocchi
จุดเด่นของจานนี้อยู่ที่ไหน
ความคิดสร้างสรรค์ที่เอาอาหารญี่ปุ่นมาปรับกับอาหารยุโรปค่ะ
และคิดว่าจะได้จานที่เป็นที่หนึ่งไหม
แต่ก็อยากให้โอกาสคนอื่นได้บ้าง
มึงต้องสะดุดทักเทปหนึ่งเหรอวะเควส
ถึงเวลาแล้วนะคะที่เราจะเรียก 3 จานที่ดีที่สุดในวันนี้ออกมา จานแรกนะคะเป็นของ เควสค่ะ
เควส
เควส เควส
เควส
เควส เควส
เอาแล้วคนแรกอีกแล้ว อันนี้เป็นน็อกกี้มันม่วง เสิร์ฟกับซอสมัน lobster ตัว lobster จะเอาไป pan sear กับซอสมิโซะเห็ดกับถั่วแระญี่ปุ่นผัดกับสาหร่าย ส่วนข้างนอกจะเป็นสลัดสาหร่ายที่มีน้ำสลัดเป็นส้มยูสุ ดีค่ะ
เปิดกล่องปริศนาออกมาแล้วรู้สึกยังไง
ใจหนึ่งก็ดีใจที่มันเป็นขนมแต่พอบอกว่าไม่มีครีมไม่มีนมมันก็ไม่ง่าย
แล้ววันนี้จะทำอะไร
วันนี้จะทำเป็นชีสเค้กมะม่วงสตรอเบอรี่
แล้วคิดว่าวันนี้จะทำให้เราได้คุมเกมไหม
จริงๆก็อยากจะคุมเกมนะคะ เพราะคิดว่ามันน่าจะสนุกแล้วตอนนี้
และใครคนแรกที่เราจะจัดการ
ไม่ไกลเลยค่ะอยู่ข้างๆนี่เอง
เอ้ยอะไรวะ
จานที่ดีที่สุดจานแรกเป็นของ เควสค่ะ
อีกแล้ว
เอาแชมป์ไปเลย
คุณเครสเบื่อยังอ่ะที่หนึ่งอ่ะ
รู้สึกว่าหนูไม่ต้องตบมือให้เควสแล้วได้ไหม
อันนี้เป็นชีสเค้กมะม่วงค่ะ ตัวชีสเค้กจะใช้นมข้นหวานแทนน้ำตาล ข้างล่างจะเป็น shortbread และจะมีซอสมะม่วงอยู่ข้างบน salted caramel banana ที่เอามาปั่น ข้างบนจะเป็น mixed berry sorbet ค่ะ
เควสค่ะ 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 เควสค่ะ
อีกแล้ว